ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายและท่านประโยคาวจรทั้งหลายสำหรับเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พาการสมาทานประกรรมฐานแล้วตอนนี้ไปก็เปโอกาสที่ท่านทั้งหลายจะรับการศึกษาในด้านการปฏิบัติประกรรมฐาน <c oughs> สำหรับในระยะนี้ เป็นระยะที่ท่านหลายศึกษาในด้านนาปานุสติกรรมฐานฉะนั้นขอท่านหลายจงสนใจกับนาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติสำหรับกรรมฐานกองนี้ผมจะพูดละเอียดกว่ากองอื่นๆเพราะว่าเป็นแบบแผนที่มีความสำคัญสำหรับกองต่อไปก็จะพูดโดยย่อ ทำว่าสนใจกับอนาปานุสติกรรมฐานก็หมายความว่าจะนั่งอยู่ก็ดีจะเดินอยู่ก็ดีจะยืนก็ดีจะนอนก็ดีเอาจิตไปสนใจกับลมให้ใจเข้าให้ใจออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ว่าให้ใจออก เวลาให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่อย่างนี้เป็นแบบหนึ่งเครือแบบขอ้อนาของมหาปฏิปทานนสูตรสำหรับในแบบกรรมฐานสี่สิบเวลาให้ใจเข้ามีความรู้สึกว่าลมกระทบจมูกกระทบหน้าอกกระทบศูนย์เหนือสะดือ เวลายใจออกลมกระทบศูนเหนือสัดือกระทบหน้าอกกระทบจมูกหรือว่าริมพิปากถ้าคนมีริมพิปากเชิดจะมีความรู้สึกว่าลมกระทบริมพิปากถ้าริมพิปากงุ้มจะมีความรู้สึกว่าลมกระทบจมูกถ้ามีความรู้สึกสามฐานก็แสแดงว่า การสงานาปานสติกรรรทัาของท่านเริ่มใช้ได้ผมใช้คำเริ่มใช้ได้รัวยังใช้ไม่ได้เต็มที่ถ้าจะใช้ให้ได้เต็มที่ก็ต้องมีความรู้สึกว่าลมหายใจเบาลงแต่ว่าอย่าไปผ่อนลมหายใจให้เกิดความรู้สึกเองแล้วก็ในที่สุด ไม่มีความรู้สึกว่าหายใจถ้าไม่มีความรู้สึกว่าหายใจนี่แบกการของชานสีฉะนั้นอาการที่ท่านทั้งหลายพากันพยายามรู้ลมให้ใจเข้า,าใจออกตามเป็นปกติก็จะเป็นการห้ามจิตไม่ให้ไปยุ่งกับนิวรณ์ห้าประการ และก็จะเป็นการห้ามจิตหรือว่าป้องกันจิตไม่ให้ไปยุ่งกับอารมณ์ที่เป็นอกุศลทั้งหมดหลังจากนั้นจิตของท่านก็จะประกอบไปด้วยปัญญาตอนน่อไปจิตก็จะก้าวเข้าสู่ความเป็นผู้เข้าถึงวิปัสนายานฉะ <c oughs> นั้นขอท่านประโยคคาวาจรทุกท่านจงอย่าทิ้งอารมณ์การรู้หลมให้ใจเข้าใหใจออกเสีย ถึงแม้ว่าท่านจะทำกองอื่นก็ตามต้องขึ้นอนาปานุสติก่อนเสมอความจริงเรื่องของปะโสดาบันผมก็คิดว่าจะหยุดตั้งแต่เมื่อคืนที่แล้วแด้มาวันนี้มาคิดได้ว่าความจริงเรื่องการเขาเป็นประโสดาบันนี่เป็นยากที่ว่าเป็นยากเพราะว่าจิตดวงเดิมของเรา มีการครบหาสมาคมกับกาอารมณ์ที่เป็นอกุศลอยู่เสมอเะนั้นจีขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งหรือว่าย้ำอีกวาระหนึ่งคือการย้ำนี่ผมอยขอเอาความประพฤติ้วยการแนะนำของลัทธิฝ่ายตรงกันข้ามมาใช้ความจริงเขาจะเป็นลัทธิอะไรก็ตามท่าของเขาดี เราก็คนนำมาใช้ <c oughs> ลัที่อันนี้เขอจะเรียกว่าลัที่อะไรไม่สำคัญสำคัญอยู่ตัวที่การประพฤติปฏิบัติเขาแนะนำกันว่าอย่างนี้เด็กๆในสมาคมนั้นเขาแนะนำว่าจงลืมพ่อจงลืมแม่จงลืมครูบาอาจารย์ลืมพระมาหากษัตริย์ลืมทุกอย่างเสีย เรามีความต้องการอย่างเดียวคือสังคมนิยมนี่เบริการีสองโตขึ้นมาแล้วเมื่อถือปืนเข้าต่อสู้หวังจยึดพื้นที่เขาก็แนะนำว่าจงติดเกาะติดประชาชนหมายความว่าประชาชนอยู่ที่ไหนเกาะติดที่นั่น ไม่ทําตนให้เป็นศัตรูกับประชาชนทําตนให้เป็นมิตรกับประชาชนรืการทีสองเกาะติดพื้นที่พื้นที่ที่ใดที่เรารักษาอยู่พื้นที่นั้นเราจะไม่ยอมให้เป็นเป็นที่อยู่ของข้าศึกหมายความว่าจะไม่ยอมให้ฝ่ายตรงกันข้ามเข้ามายุ่งกับพื้นที่นั้นได้ เรื่การดีสามเกาะติดกองทัพเมันหมายความมาคู่ต่อสู้ข้างเราอยู่ที่ไหนเราจะเกาะติดที่นั่นไม่ยอมถอยเด็ดขาดแล้วต่อมาคติองเขาก็มีว่ามึงมากูมุดมึงหยุดกูแย่มึงแย่กูตีมึงหนีกูตามอันนี้เป็นคติของเขา ถึงแม้ว่าจะเป็นคติการเมืองหรืออะไรก็้างเถอะเรามีความต้องการอย่างเดียวนำนโยบายของเขามาใช้ในด้านธรรมะของเราคำว่าลืมอันนี้ผมจะพูดเฉพาะขั้นประโสดาบันอันดับแรกเราก็จังลืมความทรงชีวิตตลอดการตลอดสมัยเสีย นี่ความรู้สึกเดิมของเรามีอยู่ว่าเราเกิดมาแล้วเราจะไม่ตายอารมณ์อย่างนี้เราลืมแท้หมดจงมีความรู้สึกใหม่ว่าความเกิดมีขึ้นมาได้ความแก่ความแป,ปรพวนมันก็มีได้เหมือนกันความป่วยไข้ไม่สบายมันก็มีได้ความตายมันก็มีได้ดังนั้นเราจะต้องตายแน่อันนี้เราไม่ลืม เราลืมความรู้สึกที่คิดว่าจะไม่ตายเสียหันก็มาหาความรู้สึกว่าเราจะต้องตายในแต่ก่อนที่เราจะตายเราก็ต้องเกาะติดเกาะติดอะไรกาะติดความดีให้ทำความรู้สึกไว้เสมอว่าถ้าเราเป็นคนดี ถ้าตายจากคนเป็นผีเราก็เป็นผีดีผีดีผีอะไรคือผีเทวดาผีพรหมหรือผีพระนิพพาน <c oughs> เป็นอันว่าดินแดนที่เราจะเป็นอยู่ไปดินแดนที่มีความสุขมากถ้าดีมากก็สุขมากดีปไปกลางสุขปไปกลางดีน้อยสุขน้อย ดีน้อยสุขน้อยหมายถึงว่าเกิดบนสวรรค์เป็นเทวดาดีปานกลางหมายถึงว่าเกิ <c oughs> ดเป็นพรหมอยู่ชั้นพรหมดีถึงที่สุดดีมากก็มหมายถึงว่าตากิเลสเป็นสมุทเฉดประหารไปะนิพานนี่เราต้องเกาะติดความดีเมื่อก่อติดความดีและความดีที่เราจะพึงเกาะติด ตามที่ผมพูดมาแล้วก็คือหนึ่งเราไม่ลืมใช้ปัญญาวินิจฉัยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านี่เราจะเชื่อโดยที่เราไม่ใช้ปัญญาพิจารณาไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่ชอบพระพุทธเจ้าทรงชอบคนที่ฟังแล้วนำไปคิดแล้วก็ทดลองในการปฏิบัติ ในเมื่อทดลองมีผลแล้วจริงค่อยเชื่อท่านดางนั้นอันดับแรกเราจะเชื่อพระพุทธเจ้าก็ต้องอาศัยการพิจารณาเสียก่อนว่าคําสอนขององค์สมเด็จพระชินวร์มีผลจริงหรือไม่เมื่อแน่ใจว่าดีแน่เราก็เชื่อพระพุทธเจ้าคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้ายอมรับพระธรรมยอมรับทับถือพระอริยสง ที่พยายามร้อยกรองพระธรรมวิน,นัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนําไว้เพื่อเราศึกษากันอันนี้เราก็หมายความเราเกาะติดพระพุทธเจา้าเราเกาะติดพระธรรมเราเกาะติดพระอริยสงฆ์คำว่าเกาะติดพระพุทธเจา้าพระพุทธเจา้าทรงสอนว่าสัพพปาปัสสะอรณัง จึงแปลว่าเธอทั้งหลายจงอย่าทำความชั่วทั้งหมดทั้งกายวาจาและใจเราเกาะติดคำนี้เราไม่ทำความชั่วทุกอย่างกุศลส,สูบประสัมพทาระองค์ทรงสอนว่าเมื่อเราไม่ทำความชัว่วแล้วเราจงประพฤติแต่ความดีเราก็เกาะติดตัวนี้สร้างความดีให้เกิดขึ้นในที่ ในท,ทุกด้านที่พระองค์ทรงสั่งสอนทั้งกายวาจาและใจ 3. ส,สจิตตปริโยทะปันนังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงตรัสว่าเธอจงทำใจของเธอผ่องใสาจากกิเลสอันนี้เราก็ต้องเกาะติดสมถะและวิปัสสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อสามเ็นด้านของวิปัสสนา ข้อหนึ่งเป็นได้ของศีลและสมาธิขอโทษข้อสองเป็นได้ของศีลและสมาธิข้อหนึ่งเป็นได้าการทําจิตให้มีความรู้สึกว่าความชั่วเป็นโทษ,เป,โทษเป็นทุกข์เป็นภัยเอตังพุทธานาสาสนังพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระพุทธเจ้าถุกองตัดเหมือนกันอย่างนี้หมด คำสอนอย่างนี้ที่เราจะรู้ได้ก็เพราะอาศัยพระสงฆ์ไปผู้นํามาพระสงฆ์รับคําสอนจากพระพุทธเจ้าแล้วจํามาแล้วก็นํามาสอนพวกเราท่านประพฤติธปฏิบัติได้แล้วเดั <c oughs> งนั้นเราจึงเกาะติดลืมความชั่วเสียทั้งหมดขึ้นชื่อความชั่วในอดีตท,ที่มีมาแล้วทั้งหมดเราลืมมันเสีย คือว่าเราไม่หันไปประพฤติความชั่วใดๆทั้งหมดทั้งกายวาจาใดใจเราเข้ามาเกาะติดความดีคือคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ดูจริยาของพระพุทธเจ้าที่ทรงปฏิบัติมาอย่างไรเราเกาะติดจริยาแบบนั้น เป็นอันเราเกาะติดแล้วก็ดูพระสงฆ์ท่านหลายที่เป็นพระรหันต์ตก,กิเลตเป็นสมุเทเฉตะบารันได้พระสงฆ์ปฏิบัติอย่างไรเราก็เกาะติดจริยาอย่างนั้นอันนี้เป็นการเกาะติด <c oughs> ต่อมาเราก็เกาะติดอีกเกาะติดอะไรคือเกาะติดศีลศีลพระมีเท่าไหร่สองร้อยยี่สิบเจ็ด ชินเลนมีสิบสิครวาสเอาห้าเป็นสำคัญจะปฏิบัติศินไปก็ได้แต่ว่าศิ้นห้าต้องถือว่าเป็นสำคัญเพราะว่าพระโสดาบันกับสกิทาคามีคราวาสก็ทรงเพียงแค่ศินห้าเท่านั้น <c oughs> สำหรับพระเนนต้องถือว่าศินสองร้อยยี่สิบเจ็ดและชินสิบเป็นศิ้นปกติที่เราจะต้องปฏิบัติ จะไปปฏิบัติสินห้าไม่ได้นั่นก็จงระวังว่าถ้าเราบกพร่องในสินห้าก็มาถึงว่าสินสิบหรือสินสองรยี่สิบเจ็ไม่มีสำหรับเรา,าเราเป็นผู้ไม่คู่ควรกับผ้ากาสาวพัทที่องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุมัติให้กับเราดังนั้นเมื่อเราจะเกาะติดศิน เราจะเกาะติดสินเราก็ต้องลืมลืมอะไรอันนี้คุณฟังไว้แล้วก็จำไว้นะให้มันเป็นนิทศนะประจําใจของเราเราฟังคําสอนกันมากกว่าที่อื่นทั้งหมดแต่ถ้าว่าถ้าจิตใจของท่านไม่สามารถจะลดความชั่วทรงความเป็นประโสูดาบันได้ ผมจะเสียดายเวลาที่ผมแนะนำอย่างยิ่งถ้ามันลืมทั้งหมดเราลืมอะไรเราลืมความโหดร้ายคืออารมณ์จิตที่ขายความเมตตาบาราีนี่ลืมมันเสียเรามีแต่อารมณ์จิตที่ประ,ประกอบด้วยความเมตตาราณนีเป็นสำคัญ นี่เป็นอนว่าเราลืมความโหดร้ายเราก็เกาะติดความเมตตาปราณีอย่าลืมนะครับอันนี้เป็นสิ่งข้อที่หนึ่งสิ่งข้อที่สองลืมมือไวหมายงว่ากการฉกจริงวบ่งลาวการรักการขโมยการยื้อแยงทรัพย์สินของเขามือไหวหรือใจไวเท่าใจมันช้ามือมันก็ช้า ให้ใจไวมือมันก็ไวให้มันไวด้วยกันเราลืมความมือไวในด้านความเร็วเสียลืมใจไวในด้านความเร็วเสียถ้าใจเราไม่ยุ่งกับความเร็วมือหรือวาจามันก็ไม่เล็วเหมือนกัน นี่การที่อยากคิดลักคิดะโมยคิดยี่แยงคิดคิดค,ด,คดโกงทรัพย์สินเขาไคนอื่นเราลืมมันเสียเรามีอารมณ์ตรงกันข้ามคือแทนที่เราจะมีความรู้สึกอย่างนั้นเราสร้างความรู้สึกสมัยคือเกาะติดทานการให้นี่ลืมนะครับนี่เราลืมลืมลักลืมขโมยลืมทุจริต แต่ว่าเราเกาะติดผลคุณทางการให้หวังในการทรงเคราะห์เป็นสำคัญอันนี้ธรรมะลมก็เราให้เกาะติดตัวนี้ไว้ว่าเรามีจิตเมตตากรุณาสงสารคนทั้งหลายและสัตว์ทั้งหลายสงสารเขาเหมือนกับสงสารตัวเราอันนี้เราใช้อารมณ์เกาะติดคือแทนที่เราเราจะแย่งจะรักจะขโมยเขาเรากลับเป็นผู้ให้ ตั้งใจคิดว่าจะให้ไว้เสมอแล้วก็เต็มใจในการให้ถ้าเรามีถ้าเราไม่วัตถุไม่มีวัตถุเป็นที่ให้เราก็ให้แรงงานช่วยแรงงานถ้าแรงงานเราไม่มีจะให้เราก็ให้ปัญญาช่วยในการแนะ,แน,ะนำเป็นอันว่าเรากลับใจเจอรมอยากจะได้ของเขากลายเป็นผู้ให้ เราลืมคิดลักคิดกมยแต่เราเกาะติดในการให้มันก็เป็นการทําลายป้องกันความชั่วในด้านของศีลที่จะละเมิดศีลเสียได้ในข้อที่สองข้อที่สามเราลืมความเป็นคนใจเร็วคําว่าใจเร็วในที่นี้คือใจลืมคิดเห็นลูกเขาเห็นเมียเขาคนในบกครองเขาในคนในบกครองของเขา เรามีความต้องการอย่าสมสู่อยู่ร่วมกันในฐานะสามีพัญญาโดยที่ไม่รับอนุญาตทันจากท่านผู้ปกครองหรือเจ้าของของเขานี่เป็นความชั่วที่เราจะต้องลืมเราลืมมันเสียอารมณ์อย่างนี้อย่าให้มีในจิตของเราเราก็เกาะติดอารมณ์สันโดษ พอใจแต่เฉพาะคู่ตัวผัวเมียของเราเท่านั้นไม่ปรารถนาจะไปล่วงเกินยื้อย่างบุททิดาสามีข้าท่าหญิงชายคนในปกครองขขมบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งคําว่ากาเมนี่ไม่ใช่เฉพาะผัวเขามีเขาลูกเขาหลานเขาเลงเขาคนใชาเขาคนในปกครองของเขา ถ้าเราเขายังมีผู้ปกครองอยู่เรามไม่ได้รับโลมัิไปร่วมรักถึงแม้ว่าจะมีความพอใจในระหว่างสิงกันและกันก็จัดว่าเป็นโทษของกามีนการประพฤติปฏิบัติขอ้อนี้ต้องละเอียดนิดหนึ่งอันนี้เราก็เกาะติดสันโดดถ้าเราเป็นคนโสดก็พอใจในความเป็นโสดเกาะติดความเป็นโสด ต้องการจะแต่งงานก็จะมีความยินดีเกาะติดเฉพาะพัญญาและสามีของเราเท่านั้นส่วนบุคคลอื่นใดเราไม่ต้องการสำหรับสิงข้อที่4เราจะต้องลืมวาจาสีสถานไม่มีในอารมณ์จิตของเราหนึ่งพูดไม่จริงสองพูดหยาบ สามพูดเยอแยังยุแยงัแต่แข่งแสเขาแตกราวสิ่งแกลกันแตกความสามัคคีสี่พูดวาจาสำรากเป็นที่เสะเทือนใจของบุคคลผู้อื่นคือไร้ประโยชน์นาการสี่อย่างนี้เราต้องลืมมันเสียไม่พึงประสงค์จะนำมาใช้ มันจะมีประโยชน์เพียงใดก็ตามทีก็ถือว่ามันไม่ใช่ความปรารถนาของเราเรามีความต้องการอย่างเดียวคือเกาะติดสัจธรรมเกาะติดความจริงจะพูดอะไรก็ตามจะพูดตรงต่อความเป็นจริงเสมอแต่การพูดจริงต้องมีความฉลาดฉลาดในการพูดจริง หมายความว่าต้องดูการดูสมัยถ้าบาละยะถ้าพูดจริงไปมันจะเป็นโทษแล้วก็ต้องหลบไปชนิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับทำลายประโยชน์ของเขาเราจะต้องลืมคำหยาบที่เราเคยใช้จะมีวาจาแต่เฉพาะวาจาอ่อนหวานเป็นที่ชื่นใจ เราจะต้องลืมวาจาที่เราจะทําให้บุคคลอื่นเขาแตกแยกสิ่งกันเลยกันเอ,อ,อ,ำำอื่อยุให้ราตําให้รัวยุยางแต่แข็งแสอันนี้ลืมมันเสียใช้แต่วาจาที่สร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นและเราจะต้องลืมที่มีความรู้สึกว่าน้าเมาเป็นของดี คำว่าน้ำเมาเป็นของดีมีประโยชน์เพื่อสังคมลำาเลิมมันเสียก่อติดคิดว่าน้ำเมาเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทสุราเมระยะมฉาปมาทฐานนาเวรมณีสุราแล้มีไรคนดีดื่มเข้าไปแล้วมันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาททำคนให้เสียคนทำจริยาให้เสียมจริยา คิดว่าคนใดที่มีความประมาทอยู่สมเด็จพระบรามครูท่านกล่าวว่าเป็นคนที่ก้าวเข้าไปหาความตายถ้าเราไม่ตายจากชีวิตเราก็ตายจากความดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งชีวิตเรามักจะรักน้อยกว่ารักความดีฉะนั้นเราก็ต้องเกาะติดอารมณ์อย่างนี้คือเกาะติดอารมณ์ที่เราคิดว่าจะไม่ดื่มสุราโดยไร เนื้อเราก็ไม่ติดมันด้วยเป็นอันว่าจริยาทั้งหมดนี้เป็นจริยาที่คู่ควรแก่ปรโศสดาบันนอกจากนั้นเราก็ต้องมีอารมณ์เกาะติดนัด่นคือเกาะติดพระนิพพานเป็นอารมณ์เราทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่หวังผลตอบแทนในชาติปัจจุบันเราเกื้อกูลใครพูดดนีกับใครสงเคราะห์ใคร เขาจะมีความกตัญญูรู้คุณในเราหรือไม่ไม่สำคัญเราคิดว่าเราทำทุกอย่างเพื่อการเข้าถึงพระนิพพานนี่เป็นสิ่งที่เราต้องการ <c oughs> เป็นอารมณ์จิตเราก่อติดพระนิพพานเป็นอารมณ์เมื่อเราลืมความชั่วเกาะติดความดีอย่างนี้ ความจริงอารมณ์กาะติดนี่อารมณ์ลืมก็ดีอารมณ์เกาะติดก็ดีมันต้องมีกันนักปฏิบัติทุกท่านอย่าไปคบคาสมาคมกับอารมณ์ของความชั่วถ้าอย่างนี้กาะติดจริง,รงๆแล้วท่านทั้งหลายไม่เกินหนึ่งเดือนเราได้แน่ตอนนี้เราก็หันไปมองดูภาษีเขามีว่ามึงมาโกามุด มึงหยุดกูแย่มึงแย่กูตีมึงหนีกูตามใช่หรือไม่ใช่คงจะใช่นะผมก็จำไม่แน่นักมึงมากูมดหมายความว่าอารมณ์แห่งความชั่วต่างๆที่มันจะเข้ามาถึงใจสมมติว่าสักครั้งหนึ่งเราลืมตัวลืมตนคิดว่าเราจะไม่ตายคิดว่าเราเป็นคนดี คิดว่าเราไม่ชัววถ้าอารมณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นกับใจเราจงนึกว่านี่ศัตรูร้ายมาแล้วศัตรูร้ายที่ทำลายความดีมาแล้วเมื่อมันมาเรามุดเสียมุดไปตรงไหนมันคิดว่าร่างกายเราจะไม่ตายเกิดขึ้นมันไม่อารมณ์เกิดขึ้นอย่างนี้เราเข้ามุดเข้าไปหาโมรณา,านุสติกรรมฐาน คิดว่าลมปรายของเราดิสสองอยู่นี่เราให้ใจเข้าแล้วเราไม่ใใจออกมันก็ตายให้ใจออกแล้วไม่ใใจเข้ามันก็ตายเราจะไปเชื่อมันทําไมกอารมเร็วๆแบบนั้นเรา묻ซะแทนที่ยอมรับนับถือว่าเราจะไม่ตายเราไม่ยอมคิดคิดว่าวันนี้แหละเราอาจจะต้องตายความตายจะมีกับเราขึ้นได้ในที่ทุกสถานทุกการเวลา ไม่ใช่ไปรอวันรอคืนท่านกล่วาวเมื่อมึงมากุมมดอีตอนมึงหยุดกูแย่พอเมมึงหยุดกูแย่หมายความอารมณ์ที่มีความท่านลงตนไม่เกิดขึ้นอารมณ์ที่คิดประทุสร้ายมีความโหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปวดหมดสติไม่เกิดขึ้นอารมณ์ความทรงความดีทั้งศีลทั้งธรรม ทั้งมรณานุสติกรรมฐานก็ทรงตัวการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็มั่นคงสิ่งก็มันมนม่นคงอารมณ์ก็พระนิพพานก็มั่นคงท่านี้เรียกว่ามันหยุดกิเลสศัตรูคือกิเลสมันหยุดเราก็แย่แย่ตรงไหนแย่โจมตีมันเข้าไปโวนมันเข้าไว้แย่ให้มันเกิดขึ้น พยายามเจริญมรณานุสติกรรมฐานโดยใช้ลมหายใจเป็นลมปราณเป็นที่กำหนดพยายามควบคุมอารมณ์สินให้ทรงตัวพยายามควบคุมอารมณ์ยอมรับนับถือด้วยปัญญาในพระพุทธเจ้าในพระธรรมประสงค์พยายามยึดพระนิพพานเป็นอารมณ์รวมความเราเราใช้มรณานุสติกรรมฐาน กับพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติสีลานุสติอุปสมานุสติกรมฐา,านพร้อมกันไปในคราวเดียวกันพยายามทำจิตให้มันทรงตัวอย่างยิ่งเพื่อความเป็นพระโสดาบันนี้มึงแยกกูตีเมื่อเราทรงตัวได้ดีแล้วอย่างนี้มึงแยกกูตีหมายความจับสกายทิฐิ ในวิปัสสนายางขึ้นมาใช้พิจารณาว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่ใช่ของมันมันไม่ใช่ของเรามันเป็นเพียงธาตุสี่มาประชุมกันโชคราวเมื่อเราสลัลมันสลายตัวเราจะต้องไปแต่การไปของเราจะไม่ไปเพื่อความเกิดแก่เจ็บยากตายในภพใดๆอีกเราจะเป็นผู้สินชาสินภพ ตีโลภะความโลภให้พินาศไปตีราคะความกำหนัดยินดีในอากามรรมารมให้พินาศไปตีโทสะให้พินาศไปตีโมหะให้พินาศไป,าาศไปการโจมตีแบบนี้คือว่าเข้าถึงบระโสดาบันในจิตส่งตัวตีอันดับสำคัญให้ถึงอรหันต์เลยไม่ต้องไปตีเพื่อสกิทาคานาคา ตีให้มันจบจุดเมืองแยกกูตีตอนนี้มันก็หนีมันหนีเราตามหมายความเราจะทรงอนาปานุสติกรรมฐานให้เป็นฌานไปเป็นปกติเราใช้สกายะสกายกตานุสกายะทิฏฐิในในวิปัสสนาญาณเข้าประหัตประหารโดยจับสังโยน์สิบเรืการเป็น,ปนที่เป็นที่เครื่องวัดอารมณ์ใจ ว่าเวลานี้สัญญาตัวใดบ้างที่ยังขวางใจของเราอยู่อาณาบรรดาสัรสาวกขคอ,องสมเด็จพระบรมครูเท่าที่พูดมานี้มองดูเวลามันก็หมดผมคิดว่าการที่เอาจุดซอยๆความจริงน่าจะซอยมากกว่านี้ที่เวลาไม่พอมาซอยกันเรื่องพระโสนดาบ,บันคิดว่าคงไม่เกินวิสัยของท่านที่จะพึงทำได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนั้นหลายมัน,มนฝึกฝนในด้านของมโนยิธิเป็นของดีเพื่อเป็นการฝึกกำลังจิตให้มันคงถ้าเต่อแต่นี้ไปขบรรรดาท่านบอกบาสุกมปิกาบรรดาพระสงฆ์พินสุสมเนท่างหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกําหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจรารณาตามมัตยาไซ จนกว่าที่ท่านนหลายเย็นว่าเวลานั้นเป็นการสมควร